นี้เรามาติดตามเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก็จะมีอยู่หลายข่าวแหละ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Coin Moon.
สำหรับแคมเปญนะครับ พี เอ็น แอล ก็เป็นแคมเปญของการเทรดฟิวเจอร์นะครับ ท่านใดสนใจในการร่วมทีมกับ Coin New Moon นะครับ ก็จะรับแค่ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุดถึง สองพัน ยู เอส ดี ที เลย ก็แค่เข้าร่วมแคมเปญด้วยกัน เข้ามาคุยนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับ ที่ ไลน์กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ติดตามด้วยกันนะครับ เราก็ร่วมสนุกด้วยกัน กิจกรรมนี้มี Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามเรื่องเกี่ยวกับเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก็จะมีอยู่ สองสาม เหรียญนี่แหละ ก็ชิบะ Pepe แล้วก็ Dogecoin นะครับ เราก็ไปรับชมกันทีละเหรียญด้วยกัน เอาแหละนะครับ Dogecoin นะครับ เนื่องจากแฟนๆคาดหวังนะครับ ว่า Dogecoin เนี่ยจะเป็น อ่า เป็นมีมตัวหนึ่งที่จะสร้างผลตอบแทนมหาศาลเนาะ นะครับ อีลอน มัสก์ก็เลยออกมาเตือนนะครับ เกี่ยวกับ ความสามารถของ Dogecoin ละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเว็บสาม การชำระเงินนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรโดยเฉพาะ ฉะนั้น อีลอน มัสก์ นะครับ ไม่เห็นด้วยกับการ stake กับการฟาร์มเนาะ เพราะว่า Dogecoin เนี่ย เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่มีการใช้จ่ายจริง นะครับ และจะ และก็เหมาะแก่การถือเนาะ เพราะว่าราคามันจะขึ้นนะครับ ต่อเมื่อมีการโพสต์อะไรพิเรนพิเรนของ อีลอน มัสก์ นะครับ อีลอน มัสก์ เขาก็อยากให้ทุกคนถือมากกว่าฟาร์มเอาไว้นานๆเนาะ ก็เลยทำให้ อ่า แฟนๆเนี่ย ก็ต้องปรับตัวกันเนาะ เพราะว่า อ่า แต่ละครั้งเนี่ย เงินอัดฉีดเข้ามาในโปรโตคอลเนี่ย ก็อาจจะทำให้ทุกคนแฮปปี้เนาะ แต่พอเวลามันร่วงนะครับ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้น อ่า การที่ อีลอน มัสก์ จะเพิ่มระบบฟาร์มอ่ะ โดยที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย นะครับ เขาก็เห็นแล้วแหละนะครับว่า ข้อเสียของ Dogecoin มันก็คือประมาณนี้แหละนะครับ มันไม่น่าถือยาว ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับพวกชิบะ พวก อ่า โฟกี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ การถือยาวเนี่ย อาจจะดีกว่า นะครับ Dogecoin เนี่ยคือ คุณจะขุดมาได้นะครับ ขุดมาแล้วคุณก็ใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อจำกัดเนี่ย มัน มัน มันมีเยอะกว่านั่นเองนะครับ แล้วมันเป็นระบบของ Proof of Work ด้วย นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมันจะเป็นฝั่งของเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ย คนจะมั่นใจมากกว่าฝั่งของ ของ Proof of Stake อย่าง ชิบะ อย่างโฟกี้อะเนาะ อย่าง Baby Doge อะไรพวกนี้นะครับ อีลอน มัสก์ก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับ และตอนนี้นะครับ นักพัฒนา Doge เนี่ยเตรียมสำหรับการอัปเดตนี้เป็นข่าวที่สองนะ ระบบของ Dogecoin Core ครั้งต่อไปนะครับ ก็มีคนโพสต์บน Twitter ชื่อว่า อ่า Bruce นะครับ บน Twitter ก็ได้บอกถึงการทำงานอย่างต่อเนื่องในการอัปเดต Dogecoin Core Bruce นะครับ พูดถึงการทำงานเกี่ยวกับการอัปเกรด ระบบ Build นะครับ เล็กน้อยของ Dogecoin ที่จะรวมเข้าด้วยกันในขณะที่มีการแบ่งปัน GitHub Repo นะครับ ที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับ Dogecoin Core หนึ่งจุดหนึ่งสี่จุดเจ็ด นะครับ เบลอก็มีการโพสต์ไว้บน Twitter วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ Dogecoin เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสี่จุดหก เนี่ย เปิดตัวในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ในการปรับปรุงความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการ Interface ของผู้ใช้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงของ Litecoin เกิดการ Halving ด้วย นะครับ ก็เลยทำให้ ทาง Dogecoin ก็มีโอกาสที่จะปรับปรุงโปรโตคอลใหม่เนาะ นะครับ ที่จะทำงานร่วมกับ Litecoin ด้วยนะครับ เพราะว่า Doge เนี่ยมันอยู่บน Lite นั่นเองนะครับ ก็จะไอ ตัวของ Dogecoin Core หนึ่งจุดหนึ่งสี่จุดหก นะครับ ก็จะอัปเดตเรื่องของความปลอดภัยหลายรายการนะ การเปลี่ยนแปลงระบบค่าธรรมเนียมที่มีอยู่และคุณสมบัติใหม่หลายอย่างนะครับ เวอร์ชันนี้จะลดขีดจำกัดด้วยนะครับ และนำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้เครือข่ายของ Dogecoin ทั้งหมดจาก หนึ่ง Doge เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Doge นะครับ ก็คือมีการเปรียบเทียบค่าอะไรพวกค่าเงินอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีการใช้นะครับ ฉะนั้นการแก้ไขและการตั้งค่านะครับ Directory นะครับ สำรองของกระเป๋าเงินเนี่ย ก็มีการจำกัดจำนวนสูงสุดของกระเป๋านะครับ อย่าง Add Node เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในการทำลายการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ คุณ แพทริก โรเดอร์ นะครับ ผู้พัฒนาหลักของ Dogecoin นะครับ ก็ทำให้ทราบว่าช่องโหว่ของระบบเนี่ย ความปลอดภัยของ ของตัวของ Dogecoin เนี่ยนะครับ โดย Halborn Security เนี่ย เขาเรียกคำศัพท์อันนี้นะครับ สำหรับ Dogecoin Core เนี่ย ก็ได้รับการแก้ไขแล้วในเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็ในเดือนมีนานะครับ Halborn นะครับ ก็เป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยของบล็อกเชนก็เปิดเผยช่องโหว่นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีการพัฒนา เวอร์ชันจากรุ่นเก่ากว่านี้นะครับ จากซอฟต์แวร์นะครับบล็อกเชนเพิ่มเติมอีก สองร้อยแปดสิบ รายการที่พัฒนาบน Bitcoin Blockchain ได้รับผลกระทบช่องโหว่ดังกล่าวของ Halborn นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าเขามีการอัปเดตและแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาก็มีการพัฒนาแล้ว ตอนนี้นะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือ Bitcoin ไป สามหมื่น แล้ว แต่เหรียญ Altcoin อย่าง Ethereum อย่าง Dogecoin อย่างอะไรพวกนี้ยังไม่มีการขยับนะครับ เพราะว่ายังไม่เป็นช่วง Altcoin Season จริงๆ ฉะนั้นเขาตั้งมาตรฐานนะครับว่า Dogecoin จะต้องทะลุแนวต้านที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ให้ได้ ถ้าไม่ทะลุตลาดหมีตลอดไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีจังหวะของเขาแหละนะครับก็ดูอีกข่าวของ Dogecoin ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้นะครับมีการโอนใหญ่นะครับของ Dogecoin ถูกโอนนะครับ โดยชื่อ wallet ชื่อ Anon นะครับ wallet เนี่ย เมื่อ Dogecoin มีการลดลงเมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วเนาะ เพราะว่าราคาของ Bitcoin มีการเทแล้วก็ไม่ได้แข็งแรงนะครับในช่วงนั้น อันนี้เป็นข้อมูลของ One Alert ได้สังเกตการโอน Doge นะครับจำนวนมหาศาลสองครั้ง ซึ่ง Dogecoin มีมากกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยแหละนะครับ กระเป๋าเงินนิรนามนะครับ จาก One Alert ก็แสดงให้เห็นว่าธุรกรรมทั้งสองฝ่ายเนี่ย ผู้ส่งและผู้รับเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเพียงกระเป๋าเงินใบเดียวนะครับ ที่ย้ายประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็กล่าวว่าการถ่ายโอนทั้งหมดเนี่ยจำนวนประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ ในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งทำขึ้นเมื่อประมาณ สิบ และ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ โดยตรงนี้นะครับ เขาก็ระบุเอาไว้นะนะครับ ประมาณนี้นะ ฉะนั้นวานก็ได้ย้ายนะครับ โดยรายละเอียดประมาณนี้ก็อันนี้มาจาก Twitter นะครับ ในวาน Alert นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ลองไปตามข่าวทีหลังดูได้นะครับ บน Twitter อ่ะ เราไปเหรียญต่อไปนั่นก็คือ Pepe นั่นคือ Pepe ตัวที่สอง ไม่ใช่ Pepe หนึ่งนะครับ ก็จะเขียน Pepe สอง ก็ตอนนี้มีเทรดบนกระดาน Binance ใครอยากไปลองเสี่ยงก็ได้นะครับ ไม่ควรเกินร้อยดอลนะครับ มีการตรวจนะครับ แล้วก็ให้ธงแดงมากมายเลยนะครับ มีการตรวจพบโทเค็นมากกว่า สิบ โทเค็นนะครับ ซึ่งแต่ละโทเค็นมีชื่อแตกต่างกันออกไป เช่น Pepe สอง ในบล็อกเชนต่างๆ โทเค็นเหล่านี้แสดงถึงปริมาณมูลค่าการตลาดที่หลากหลายด้วย ซึ่งบ่งชี้นะครับว่าการดำเนินพวกนี้เป็นสิ่งที่หลอกลวงนะครับ ที่เป็นไปได้นะ ที่พอหาข้อมูลตรงนี้ได้ว่าโอกาสหลอกลวงสูงมาก ดูเหมือนว่านักต้มตุ๋นนะครับ ที่ฉวยโอกาสนะครับ ว่ากำลังตั้งค่าสัญญาณเหล่านี้เป็นเหมือนกับ อ่า กับดักแล้วกันนะครับ เพื่อหลอกลวงนักลงทุนน่ะ แล้วก็ยักยอกเงินเหมือนกับลักพูอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะ ช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดเหรียญอะไรที่ที่ไม่มี backup ที่ดีนะครับ ก็อาจจะพังกันได้นะครับ เพราะว่ากระแสเงินสดก็สำคัญนะครับ ในพวกกลุ่มธุรกิจอะเนาะ ถ้ากระแสเงินสดไม่ดีเหรียญก็ราคามันก็อยู่ประมาณนั้นแหละนะครับ ถ้าเกิดจะลงทุนเหรียญต้นน้ำก็ทำใจเผื่อไว้เลยว่า มันก็ต้องเล่นยาวๆนะครับ แล้วก็บางทีมันก็อาจจะไม่ได้อย่างที่คุณต้องการด้วยนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆกันนะครับ ไม่เกินร้อยดอล อ่ะ เรามาดูฝั่งของ ชิบะมั่งนะครับ ฉะนั้นชิบะอ่า Shibarium เนี่ย ตอนนี้เป้าหมายสองประการนะครับ เขาก็มีรายละเอียดนะ เกี่ยวกับเรื่องของ Shibarium นะครับ เขาบอกว่า testnet ของ Shibarium ชื่อ Puppynet นะครับ มีธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นเนาะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านรายการ ขณะที่กระเป๋าเงินถูกปัดขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด ล้านรายการนะครับ ก็ข้อมูลคร่าวๆคือ ยี่สิบห้า แต่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงๆ ย่อยๆ คือ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ ธุรกรรมทั้งหมดของ Puppynet อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านรายการนะครับ กว่าๆนะ ไม่อยากไล่ตัวเลขเยอะนะครับ แล้วกระเป๋าเงินทั้งหมด มีการเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด ล้านนะครับ จำนวนบล็อกทั้งหมดของ Shibarium Beta Puppynet นั่นเอง ที่ประมวลผลได้เพิ่มขึ้นเช่นกันในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ฉะนั้นคุสมานะครับ ก็ได้โพสต์บนทวิตนะครับ เพื่อให้เกิด คำว่า where นะครับ ก็เขียนคำว่า where เนี่ยบน Twitter พร้อมกับ แฮชแท็ก นะครับ ชิบะเรียม แล้วก็ชิโบชิตนะครับ ซึ่งเป็น stablecoin เอ้ยไม่ใช่เป็น เอ็น เอฟ ที นะ ของ ตัวของชิบะนะครับ แล้วก็ชิบะ เราก็ชิบะ Infinity ด้วยนะครับ ก็มีส่วนประกอบพันธมิตรตัวอื่นๆนะ ก็น่าจะมากล่าว Shibarium ประมาณนี้นะครับว่า ตอนนี้ Shibarium กำลังจะมานะนะครับ เขาก็พูดเอาไว้ประมาณนั้นนะครับ เพื่อให้คนติดตามก็ผมรอตั้งแต่ปีใหม่แล้วรอแล้วรออีกนะครับ ก็ไม่มาสักที ก็หวังว่าถ้า Bitcoin ราคาขึ้นแรงๆ มาคราวนี้ก็น่าจะเหมาะนะ ถ้าเกิด จะมีการกาว Shibarium นะครับ เอามาตรงนี้เขาบอกว่าชิบะนะครับ Trillionaire นะครับ ล้มละลายในการย้าย พันล้านชิปนะครับ ไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ มีการสังเกตมีกิจกรรมที่ผิดปกตินะครับ มีการเคลื่อนไหวล่าสุดของกระเป๋าเงินที่เกี่ยวกับโบรกเกอร์ของ Voyager นะครับ ซึ่งในอเมริกาเนี่ย ก็ที่ล้มละลายนะ เป็นบริษัทคริปโตที่ล้มละลาย เหตุการณ์นี้ก็พลิกผันที่น่าประหลาดใจนะครับสำหรับ SHIBA INU จำนวน ยี่สิบห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ ก็น่าจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งมูลค่าเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ดอลลาร์นะครับ ถูกโอนจากกระเป๋า อย่างไรก็ตามที่น่าสนใจก็คือว่าปลายทางของโทเค็นเหล่านี้เนื่องจากไม่ได้ถูกส่งไปยังที่อยู่แลกเปลี่ยนใดๆ หรือกระเป๋าเงินของโบรกเกอร์ พวกเขาโอนไปยังที่อยู่ในการเชื่อมต่อกับโทเค็นแทนนะครับ คือเชื่อมต่อไปผิด ฉะนั้นกระเป๋าของ Voyager แม้จะมีการสถานะล้มละลายนะครับ แต่ก็ยังคงถือครองชิบะจำนวนประมาณ สอง จุดแปดสี่ ล้านล้านโทเค็นซึ่งเปรียบเทียบก็ประมาณ ยี่สิบจุดแปด ล้านดอลลาร์ ที่น่าอัศจรรย์คือเป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาการถือครองกระเป๋าสตางค์สูงสุดถึงประมาณ หกจุดหก ล้านล้านชิปนะครับบ่งชี้ความผันผวนอย่างมากในสินทรัพย์โดย โดยมีคนที่ เป็นคนควบคุมและมีการเคลื่อนไหวราคาอยู่นะครับ ฉะนั้น Voyager เนี่ย จะเป็นอีก อีกองค์กรหนึ่งที่ล้มละลาย และมั่นใจในชิบะพอสมควรเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการขายอะไรไปเยอะนะครับ ก็คิดว่า เป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายแหละ นะครับ ไม่รู้ว่าพอชิบะหรือเครือข่ายชิบะอะไรพวกนี้เหรียญนะพวก Lash Lishbone อะไรพวกนี้นะครับ มาดีๆเนี่ย มันจะโดนหางเล่ไปด้วยหรือ ผมขอขั้นข่าวเอาไว้ก่อนนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ อ่า Fidelity กับ BlackRock นะครับ ตกลงคือไม่ผ่านนะนะครับ ยังต้องมีเอกสารอะไรเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นข่าวฟลัด อันนี้หนึ่งประเด็น สอง ถ้าจะวิเคราะห์เนื้อในจริงๆ คืออเมริกาไม่มีตังค์ นะครับ ต้องยืดเวลาอะไรออกไป นะ ข่าวออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับ เอกสารไม่ผ่านอาจจะมีการยื่นเพิ่มหรืออะไรก็ได้ นะครับ แต่ดูจากตรงนี้ น่าจะเป็นข่าวนะครับที่เป็นเป็นฝัดแหละ อาจจะเป็นฝัดขั้นแรกแล้วก็ พอตอนสุดท้ายนะครับ ก็กลายเป็นว่าผ่านซะอย่างนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ พอช่วงนี้มันเป็นช่วงของปลายเดือนพอดี นะครับ แต่ก็ย้ำนะครับว่า ทาง Federal Reserve เนี่ย เขาจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกสองครั้ง คือจะมีเวลาไม่เยอะแหละ นะครับสำหรับในการ ที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับ ที่หนึ่งเดือนเนี้ย นะครับ คือไม่ขึ้นต่อ ฉะนั้นเราก็มีโอกาสและมีเวลาแค่นี้สำหรับ ครึ่งปีนี้ นะครับ ฉะนั้น ก็ต้องนั่งลุ้นด้วยกันว่า Bitcoin จะไม่ลงต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถ้าต่ำกว่านี้ ก็อาจจะเจอตลาดหมี นะครับ เอาแหละนะ ข้อมูลต่อมานะครับ เรื่องของ Bitcoin ประมาณ สามร้อย ล้านล้านนะครับ ตัวนี้ เป็น เป็น demand ของของชิบะนะครับ ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดห้า ตัว แปดพัน จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ที่ ศูนย์จุดสี่ ตัว บ่งชี้เงินเข้าออกนะครับกำหนด ต้นทุนเฉลี่ยในการซื้อโทเค็นนะครับ มีการเปรียบเทียบราคาปัจจุบันหากราคาปัจจุบันสูงกว่าต้นทุนเฉลี่ยนะครับ ก็ถือว่า นั้นเป็นเงินอยู่นะครับ แต่ในทางกลับกันหากราคาปัจจุบันต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ย จะอยู่ที่เรียกว่า ไม่มีเงินนะครับ คือเงินหมดนั่นเอง ในกรณีนี้เขาบอกว่าที่อยู่จำนวนมากจัดอยู่ในประเภทเงินหมด นะครับ ไม่มีแรงซื้อ เนี่ยแหละ นะครับ เป็น เป็นผลพวงจากทางฝั่งอเมริกาโดยเฉพาะเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งลุ้นทางฮ่องกงแหละ เราพอรู้แล้วถ้าเกิดเขาปล่อยข่าวออกมาอย่างนี้ คือตั้งใจจะโฟโม เพื่อให้คนเข้าไปในคริปโตนะครับ เราก็จะ แสวงหาผลประโยชน์ตรงนี้ นะครับ ถ้าข่าวออกมาเป็นแบบนี้นะ ผมไม่ได้ วิเคราะห์นะ อะไรที่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็เน้นย้ำว่า อาจจะออกมาเป็นแบบนี้ โอเคครับ เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ชิบะ จะเป็นยังไงต่อนะ เอาแหละนะครับ ตอนนี้นะฮะที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ Bitcoin เริ่มฟื้นตัว นะครับ ก็ยัง ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าข่าวนี้ออกมาเนี่ย Bitcoin จะมีแรงช้อน มากน้อยขนาดไหน นะครับ ไม่รู้จะเป็นเอฟเฟกต์ทางนี้หรือเปล่า หรือจะเป็น FUD ออกมาจริงๆ เนาะ ในเพราะว่าเราพูดทางทางฝั่งของอเมริกานะครับ ว่าจะส่งราคา Bitcoin ไปได้เท่าไหร่ โดยน้ำมือของ BlackRock Fidelity จะผ่านจริงไหม หรือถ้าอันนี้ไม่ผ่าน โอ้น่าดูเหมือนกันนะครับว่า ทางฝั่งฮ่องกงเนี่ยเขาจะรอเสียบเหมือนกันนะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ ชิบะ Pepe แล้วก็ Dogecoin นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่าทั้งสามเหรียญนี้จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี้นะครับ เหรียญ บี จี บี นะครับ ก็ทำการ staking เหรียญ บี จี บี คือเหรียญกระดานของ Bitazza นะ ซึ่งผมเชื่อว่าการเติบโตเนี่ย เขาจะเติบโตได้เรื่อยๆเลยนะครับ ในช่วง จะเข้าสู่ตลาดกระทิงเนี่ย เป็นช่วงที่น่าสนใจในการทำการ stake เนาะ เพราะเขาคิดการ stake นะครับ อย่างน้อยคุณได้ดอกเบี้ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดว่า คุณจะ stake จำนวนของ บี จี บี เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของ withdraw อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีเลเวลในการให้คุณ นะครับ ว่าจะมีการเพิ่มอัตราส่วนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเหรียญ บี จี บี เนี่ย ผมว่าไม่พลาดเลยนะ ผมว่าน่าผมน่าจะใส่สักร้อย บี จี บี เข้าไปนะครับ หรือประมาณสักแสน บี จี บี นะนะครับ ในการฝากนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ น่าสนใจนะในการเติบโตนะครับ แล้วผมก็ทำการ stake เอาไว้นานๆแน่นอนนะครับ เพราะผมเห็นการเติบโตของตลาดกระทิงในอนาคตหลัง